สวัสดีครับมาอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่านะครับว่าในรอบวันนี้เนี่ยมันมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่พี่หมีไอซงเบเกอร์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลทำลายสถิติพรีเมียร์ลีกอีกครั้งแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุด ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ถูกสเปอร์เนี่ยเฉือนเอาชนะ2-1ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของเจลมาติฟ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยเหลือตัวผู้เล่นเพียงแค่ 9 คนเท่านั้นซึ่งนับเป็นการแพ้ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะไม่ได้เก็บแต้มแต่ก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างนะเมื่อทางพี่หมีไอซงเบเกอร์นะครับนายทวารทีมชาติบราซิล สามารถทำลายสถิติการเซฟต่อเกมลงได้ในเกมนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเซฟไปทั้งสิ้น 8 ครั้งกลายเป็นสถิติที่ดีสุดในพรีเมียร์ลีกไปด้วยโดยสถิติเดิมนะครับเกิดขึ้นที่เกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเหลือ 10 คนแล้วก็บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิล ได้เมื่อประมาณสัก 2 เดือนที่ผ่านมานะครับโดยในเกมนั้นเนี่ยเจ้าตัวสามารถเซฟได้ทั้งหมด 7 ครั้ง ทีนี้มาเปิดกฎพรีเมียร์ลีกอังกฤษหน่อยดีกว่าว่าเพราะอะไรทำไมไซมอนฮูเปอร์เนี่ยถึงเปลี่ยนคำตัดสินไม่ได้แม้รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะผิดพลาดในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ตาม แม้ว่าเกมการแข่งขันระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์และลิเวอร์พูลเนี่ยจะผ่านมาสักพักแล้วนะครับ แต่แฟนๆและก็สื่อเนี่ยยังคงมีการพูดถึงการทำงานของผู้ตัดสินในเกมนี้อยู่อย่างเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามนะครับรู้หรือไม่ว่าไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินที่1ในเกมนั้นเนี่ยได้รับแจ้งจากดาเลนอิงแลนด์ผู้ตัดสิน VAR ว่าลูกยิงของลุยเดอาสเนี่ย มันไม่ได้ล้ำหน้านะครับจากการเช็คอย่างถี่ถ้วน แต่รายงานนั้นเนี่ยมันมาช้ากว่าปกติ ในขณะที่เกมนั้นเนี่ยมันดำเนินต่อไปสักพักแล้วแต่แล้วทำไมฮูเปอร์หลังจากที่ทราบเรื่องทำไมถึงไม่สามารถกลับมาเปลี่ยนคำตัดสินได้ เรามาหาคำตอบกันนะครับ ในจังหวะที่ลุยดิอาสโดนจับล้ำหน้านะครับฮูเปอร์เนี่ยได้ให้ฝั่งของสเปอร์เล่นลูกฟรีคิกไปก่อนแล้วก่อนที่จะมีรายงานจากห้อง VAR มาอีกทีว่าจริงๆในจังหวะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ลูกล้ำหน้าและลิเวอร์พูลควรที่จะได้ประตู อย่างไรก็ดีฮูเปอร์แม้จะได้ยินคำตอบแบบนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปเปลี่ยนคำตัดสินของเขาได้ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะให้ฟรีคิกกับท็อตแนมแล้วเพราะจะเป็นการผิดกฎของพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามกฎระบุเอาไว้ว่าหากว่าเกมเนี่ยมันหยุดแล้วก็มีการเริ่มใหม่อีกครั้งไปแล้วผู้ตัดสินไม่สามารถวนกลับไปตัดสินได้ในจังหวะนั้น เว้นแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่มีผู้เล่นโดนไล่ออกจากสนามหรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่างๆอย่างเช่นถุยน้ำลายกัด หรือว่าดูหมิ่นผู้เล่นคนอื่นอย่างรุนแรง ผู้ตัดสินระบุ ผู้เล่นที่จะโดนไล่ออกผิดคน ผู้ตัดสินสามารถวนกลับมาเปลี่ยนคำตัดสินได้แต่ในกรณีที่ให้สเปอร์เตะฟรีคิกไปแล้วเรื่องนี้ไม่สามารถที่จะวนกลับมาเปลี่ยนคำตัดสินได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดือดปุดๆเลยนะครับศรีภรรยาของเดียโก้โชต้าจวกกรรมการเป่าไม่มีความเป็นธรรมลูเต้คาโดโซนะครับภรรยาคนสวยของเดียโก้โชต้ากองหน้าของลิเวอร์พูลแสดงความไม่พอใจกับการตัดสินของกรรมการภายหลังหงแดงเนี่ยแพ้กับท็อตแนมฮอสเปอร์1-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยนัดดังกล่าวเนี่ยลิเวอร์พูลมองว่าพวกเขาเสียผลประโยชน์จากการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเป็นอย่างมาก เพราะมีนักเตะ2คนที่โดนไล่ออกจากสนามโดยที่โจต้าเนี่ยคือหนึ่งในนั้นซ้ำร้ายยังมีจังหวะที่ถูกริบประตูเพราะกรรมการตัดสินว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าทั้งที่จริงๆเนี่ย มันไม่ได้ล้ำหน้านะครับ ทั้งนี้นะครับก็เลยทำให้คาโดโซโพสต์ภาพจากจังหวะหนึ่งในใบเหลืองของโจต้าลงบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่รู้จักกันทั่วโลกพร้อมกับพิมพ์ข้อความว่า จังหวะนี้เป็นใบเหลืองเหรอ แล้วก็ใส่รูปอีโมจิ รูปหน้าตลกๆเพื่อที่จะสื่อว่านี่คือการตัดสินที่น่าขำสิ้นดี แถมหลังจากนั้นเธอยังโพสต์ แถลงการจากคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพหรือว่า PGMOL ที่พูดถึงความผิดพลาดของเกมดังกล่าว พร้อมกับใส่ข้อความว่าเกมนี้ เป็นเกมที่โดนล็อกผลไว้แล้ว เมียของโจต้าแกก็โพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวด่วนเกี่ยวกับเคอร์ติสโจนกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ใบแดงกรณีของเคอร์ติสโจนนะครับก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมันมีหลายๆสื่อเนี่ยได้มีการออกมาเปิดเผยตรงกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะยื่นอุทธรณ์ใบแดงกับเคอร์ติสโจนกองกลางดาวรุ่งของทีมหลังเจ้าตัวเนี่ยโดนไล่ออกในเกมที่พ่ายกับสเปอร์1-2 โดยในจังหวะดังกล่าวนะครับ ดาวเตะชาวอังกฤษวัย 22 ปีรายนี้เนี่ยได้เข้าไปย่ำใส่อีฟบิสซูมากองกลางของท็อตแนมฮอสเปอร์ ซึ่งทางผู้ตัดสินนะครับไซมอนฮูเปอร์ได้แจกใบเหลืองในทันทีก่อนที่จะไปดู VAR แล้วก็เปลี่ยนมาให้ใบแดงโดยตรงในเวลาต่อมา ซึ่งใบแดงนี้นะครับมันก็จะทำให้โจนเนี่ยพลาดการลงสนามช่วยทัพหงแดงทันที 3 นัด ซึ่งประกอบไปด้วยนัดที่เจอกับไบรตัน เอฟเวอร์ตัน แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ อย่างไรก็ตามนะครับเหล่ากูรูฟุตบอลหลายต่อหลายคนเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ โดยเฉพาะทางแกรี่ นีวิลที่มองว่าจังหวะนี้เนี่ย มันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่มันไม่สมควรที่จะเป็นใบแดงก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าถ้าหากทางลิเวอร์พูลเนี่ยมีการยื่นอุทธรณ์แล้วเคอร์ติสโจนเนี่ยจะได้รับการอุทธรณ์หรือเปล่านะครับทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวด่วนอีกสักหนึ่งข่าวดีกว่านะครับมีการเปิดเผยว่า PGMOL เนี่ยหรือว่าคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพในอังกฤษเนี่ยเตรียมที่จะมีการปล่อยบทสนทนาในเกมระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับยังเป็นเกมที่ถูกพูดถึงอยู่อย่างต่อเนื่องนะถึงกรณีที่ทางลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนจะโดนตัดสินแบบไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็มีการ ร้องเรียนจากแฟนบอลหลายต่อหลายคนนะครับว่าควรที่จะเอาบทสนทนาระหว่างกรรมการแล้วก็ผู้ตัดสินที่1ที่2ที่3ที่4รวมถึงในห้อง VAR เนี่ยเอามาเผยแพร่ให้กับสาธารณชนได้ฟังกันนะครับว่ามันมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าทำไมการตัดสินมันดูแปลกๆชอบกลและล่าสุดนะครับมันก็มีสื่ออย่าง The Telegraph ซึ่งเป็นสื่อระดับสูงในอังกฤษนะได้ออกมาเปิดเผยว่า ทาง Harvard Webb เนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าของ PGMOL เตรียมที่จะมีการปล่อยเสียงการสนทนาในเกมนั้นออกมาให้กับชาวโลกเนี่ยได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในเกมนั้นเนี่ยในแต่ละจังหวะพวกเขามีการพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้มันพ้นข้อครหาในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะลูกยิงของหลุยส์ ดิอาซว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่ให้ประตูทั้งๆที่นักเตะก็ไม่ได้ล้ำหน้าแต่อย่างใดแถมลูกฟุตบอลมันก็เข้าประตูไปแล้วด้วยซึ่งทางสื่อก็ไม่ได้บอกเอาไว้เพิ่มเติมนะครับว่าการเผยแพร่เสียงของบทสนทนาของคณะกรรมการในครั้งนี้เนี่ยจะถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งถ้าหากมันมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบบ่ายนี้นะครับก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะพอดีผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับตอนนี้ก็ อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับแต่ก็จะพยายามมาให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขอกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันนะครับขออนุญาตยก2มือขึ้นมาวางไว้บนหัวและกล่าวคำว่าสวัสดีและ สวีดัสครับ